ในตัวอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ operation การกลึงปลอกนะครับ อย่างเช่นตัว SolidCAM Add Turning Operation นะครับ ผมใช้ Turning นะครับในส่วนของตัว Operation นะครับ เราเลือกเส้น Geometry นะครับ อย่างเช่นผมเลือกเส้นนี้นะครับ สามารถใช้ point to point นะครับ option มาที่จุดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ curve นะครับ select curve นี้นะครับ หลังจากที่เราได้ geometry แล้วนะครับ เเราสามารถที่จะ edit geometry นะครับ ตรง modify ตัวนี้นะครับ อย่างเช่น automatic extend ตรงนี้ครับ stock นะครับ ผมใช้เป็นสัก สี่ มิลนะครับ จากนั้นตรงนี้สัก สาม มิลนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีเส้นต่อมาให้นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นไปเลือก tool นะครับ โอเค ผมก็เลือก tool ที่เรา select ออกมา หนึ่ง อันนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นไปที่ level นะครับ ก็ safety distance นะครับ สอง มิลนะครับ รูปแบบการเดินนะครับ เป็นโหมดนะครับกลึงปลอกนะครับ ในส่วนของตัว rough นะครับ เลือกเป็นตัว rough offset นะครับ ที่ x และ z ตรงนี้นะครับ จากนั้นในส่วนของการเดินก็ใส่เท่านี้นะครับ สัก หนึ่งจุดห้า ละกันนะครับ จากนั้นในส่วนของตัว semi finish กับ finish นะเปิดใช้งานก็จะมีการ toolpath มาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ เราคำนวณ toolpath ดูก่อนนะครับ จากนั้นดู toolpath ในส่วนของตัว Post แคด หรือจะเป็นตัวของตัว turning ตรงนี้นะครับแล้วก็ play ดู โอเคเราก็ได้ toolpath การเดินลักษณะนี้ โอเค พอเราได้แล้วนะครับ convert ออกเป็นตัวชุดคำสั่ง G-code M code นะครับ ถ้าเราใช้ในส่วนของตัวการเดินทุกๆ step ก็จะมีการเดินนะครับ โปรแกรมที่ยาวนะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นลักษณะของ turning cycle นะครับ เราไปที่ตัว general นะครับ แล้วก็บอกว่าใช้ Use Cycle นะครับ แล้วก็ save calculate นะครับ ก็ลอง gen ออกมาเป็นตัว G code M code นะครับ เราก็ได้คำสั่งที่เป็น turning cycle นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ Use Cycle